ห้า วัสดุหลังคาโปร่งแสงยอดนิยมสำหรับโรงจอดรถและกันสาดมีอะไรบ้าง หนึ่ง แผ่นอะคริลิกค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นใสที่มีผิวเรียบเงา มีให้เลือกหลายเฉดสี แล้วก็มีสีขุ่นให้เลือกด้วยค่ะ คุณสมบัติเด่นคือมีความใสเทียบเท่ากระจก แต่ว่าน้ำหนักเบากว่ามาก เนื้อเหนียวดัดโค้งได้ ไม่กรอบหรือแตกลายงานแล้วก็ไม่เป็นฝ้าด้วยค่ะ มีทั้งรุ่นธรรมดาที่สามารถกรองแสงได้ตามเฉดสีที่แตกต่างกัน และรุ่นที่สามารถป้องกันความร้อนได้มากขึ้นค่ะ สอง นะคะ แผ่นไฟเบอร์กลาสมีทั้งแบบเรียบและแบบลอนรวมถึงมีสีสันให้เลือกหลายสีสันเลย เนื้อวัสดุจะมีลักษณะขุ่นมองเห็นเส้นใยแก้วในตัวแผ่นได้ โดยปริมาณของแสงที่ส่องผ่านตัวแผ่นนั้นก็จะแตกต่างกันไปตามสีสันของตัวแผ่นนั่นเองค่ะ ที่ผิวด้านบนนะคะ จะมีการเคลือบสารป้องกัน ยู วี เพื่อให้สามารถใช้งานได้ยาวนาน และยังมีรุ่นที่ช่วยป้องกันความร้อนเป็นพิเศษด้วยเช่นกันค่ะ แผ่นไฟเบอร์กลาสมีน้ำหนักเบา ยืดหยุ่น สามารถดัดโค้งได้ และก็มีความยาวหลากหลายให้เลือกตามการใช้งานเลยค่ะ สาม นะคะ กระจกควรเลือกเป็นกระจกลามิเนตที่เป็นกระจกสองชั้นนะคะ และนำมายึดติดกันด้วยฟิล์มตรงกลาง ซึ่งฟิล์มตัวนี้ช่วยป้องกัน ยู วี ช่วยลดความร้อนบริเวณดังกล่าวได้ค่ะ เมื่อกระจกแตกร้าว ตัวกระจกส่วนใหญ่จะยึดติดอยู่กับฟิล์มตรงกลาง ทำให้ลดอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ใช้งานบริเวณด้านล่าง นอกจากนี้แนะนำให้เลือกใช้เป็นกระจก temper ค่ะ เนื่องจากเมื่อมีการแตกร้าวเนี่ยจะแตกเป็นเม็ดข้าวโพด จะไม่มีความแหลมคม ก็จะช่วยลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้ใช้งานได้เช่นกันค่ะ ข้อดีก็คือตัววัสดุเนี่ยใสทำให้เห็นทัศนวิสัยภายนอกได้ชัดเจน เวลาฝนตกก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงฝนมากนัก สิ่งสำคัญในการเลือกใช้กระจกคือต้องออกแบบโครงสร้างรองรับตัวกระจกให้เหมาะสม ทั้งในเรื่องของขนาดพื้นที่แล้วก็ตัวขนาดของกระจกเองนะคะ รวมถึงติดตั้งให้ถูกวิธีโดยช่างผู้เชี่ยวชาญค่ะ สี่ แผ่น polycarbonate จะมีทั้งหมดอยู่ สาม รูปแบบนะคะ แบบแรกจะเป็นชนิดที่เรียบภายในเป็นลอนลูกฟูก แบบที่สองจะเป็นแบบเรียบและภายในทึบตันค่ะ แบบที่สามก็คือจะเป็นแผ่นแบบลอนเลย จะมีให้เลือกหลากสีสัน รวมถึงตัวเนื้อวัสดุก็มีทั้งชนิดที่เป็นแบบใสและแบบขุ่นที่เป็นแบบผิวส้มค่ะ น้ำหนักเบาค่ะ มีความยืดหยุ่นสามารถดัดโค้งได้ เมื่อใช้งานไปนานๆ สีอาจจะซีดจางได้ค่ะ รวมถึงตัวพื้นผิวก็อาจจะขุ่นมัวเป็นฝ้าได้เช่นกันนะคะ ห้า ค่ะ แผ่น ยู พี วี ซี หรือปัจจุบันพัฒนาเป็นแผ่น เอ พี วี ซี ที่เพิ่มคุณสมบัติทนทานต่อสภาพภูมิอากาศได้ดีขึ้นนะคะ จะมีลักษณะลอนเหมือนกับเมทัลชีตลอนมาตรฐานเลย มีสีขาวขุ่นเพียงสีเดียวแสงสามารถผ่านได้ค่ะ มีน้ำหนักเบานะคะ วัสดุแข็งแรงสามารถดัดโค้งได้ เมื่อใช้งานไปนานๆก็อาจจะมีสีที่เปลี่ยนไปตามสภาพภูมิอากาศได้ค่ะ และตัวแผ่นอาจตกท้องช้างได้เนื่องจากความร้อนขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัวแผ่นแล้วก็ความหนาของตัวแผ่นด้วยค่ะ